เออตอนแรกผมนึกว่าตลาดซื้อขายเดือนมกราคมของเชลซีจะเงียบไปแล้วซะอีกนะครับ แต่จู่ๆก็มีชื่อเจเรมี่ ฌักเก้โผล่มาแบบเซอร์ไพรส์มาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่าทำไมเชลซีถึงไปทุ่มเงินให้ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีคนนี้ครับ
ใช่ค่ะ คือมันเข้ากับโมเดลซื้อดาวรุ่งของสโมสรเป๊ะๆเลยแต่เคสนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจกว่าแค่เรื่องอายุนะคะ
เป๊ะเลยนะครับ
เพราะว่าทั้งพื้นเพ เส้นทางอาชีพของเขาเนี่ย มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยค่ะ
เรื่องพื้นเพนี่น่าทึ่งมากนะครับ มาจากบองดี้ที่เดียวกับเอ็มบัปเป้แล้วก็วิลเลียมซาลิบา
ใช่ค่ะ
แถมยังมาจากอะคาเดมี่ของเรนซิก คือบองดี้กับเรนซี่เหมือนเป็นโรงงานผลิตนักเตะชั้นยอดเลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือทั้งสองที่มีปรัชญาคล้ายๆกันค่ะ เขาจะเน้นพัฒนาทักษะเฉพาะตัว แล้วก็ความเข้าใจเกมตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลย
อ๋อ ไม่ใช่แค่พละกำลัง
เกมได้ดี ซึ่งเราจะเห็นชัดเลยในตัวจาเก้ เส้นทางของเขาก็พิสูจน์เรื่องนี้ ตอนเดบิวต์กับแรนส์อายุแค่ สิบแปด ก็ถูกส่งไปให้แกลมงฟุตยืมตัวเลย
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาเกิดที่นั่นใช่ไหมครับ ที่ว่าทีมตกชั้น แต่กลายเป็นเรื่องดีซะงั้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือพรในร่างคำสาปของแท้เลย
พรในร่างคำสาป
การลงไปเล่นในลีกรองที่ความกดดันมันน้อยกว่าเนี่ยทำให้เขาได้ลงสนามต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ได้เจอบททดสอบจริงๆ แล้วฝีเท้าเขาก็แบบว่าพัฒนาก้าวกระโดดเลย จนฟอร์มดีมาก มากขนาดที่แรนส์ต้องยอมจ่ายค่าปรับเพื่อฉีกสัญญายืมตัว
โห ดึงกลับมาก่อนกำหนดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ดึงกลับมาก่อนเลย
แสดงว่าฟอร์มต้องโดดเด่นจริง ๆ แล้วพอเขากลับมา อะไรคือจุดเด่นที่ไปเข้าตาแมวมองของเชลซีครับ
จุดแรกที่เห็นชัดที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เชลซีต้องการแบบเร่งด่วนเลย ก็คือเรื่องร่างกายแล้วก็ความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศ
อืม ครับ
ด้วยความสูง หกฟุตสองนิ้วทำให้เขาเด่นมากในการรับมือลูกตั้งเตะ
ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเชลซีเลยนะ
ใช่ค่ะ จุดอ่อนที่ทำให้เสียประตูบ่อยๆเลย มีตัวอย่างเกมกับแปเอสเชที่เขาหม่งชงให้เพื่อนทำประตูได้ด้วย
แล้วถ้ามองในแง่สถิติล่ะครับ มันสนับสนุนเรื่องนี้แค่ไหน
โอ้โห สนับสนุนเต็มที่เลยค่ะ ในบรรดากองหลังลีกเอิงฤดูกาลนี้นะคะ จากเก้นี่ติดท็อป ยี่สิบ เลย ทั้งการดวลลูกกลางอากาศ การตัดบอล การเคลียร์บอล แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือการเล่นกับบอลค่ะ
การเล่นกับบอล
ใช่ค่ะ เขามีความแม่นยำในการส่งบอลสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ติดท็อป สิบ ของลีกเลยนะ ซึ่งสำหรับทีมที่อยากสร้างเกมจากแดนหลังแบบเชลซี นี่คือคุณสมบัติที่สำคัญมาก โดยเฉพาะตอนที่โควิลเจ็บไป
น่าสนใจมากครับ เพราะปกติกองหลังตัวสูงใหญ่จะไม่ค่อยเนียนเรื่องใช้เท้าเท่าไหร่ แสดงว่าเป็นกองหลังสมัยใหม่จริง ๆ แล้วเรื่องความสารพัดประโยชน์ล่ะครับ ที่ว่าเล่นตำแหน่งอื่นได้ด้วย
นั่นเป็นอีกโบนัสสำคัญเลยค่ะ เขาสามารถขยับไปเล่นแบ็คขวาก็ได้นะ
อ๋อ ครับ
หรือแม้กระทั่งขยับขึ้นมาเป็นกองหลังตัวรับก็ได้ ความยืดหยุ่นแบบนี้มีค่ามากสำหรับทีมเลยค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นผู้เล่นที่แบบครบเครื่องมากเลยนะครับ มีข้อกังวลอะไรเกี่ยวกับตัวเขาบ้างไหมครับ
มีค่ะ และเป็นข้อกังวลที่ค่อนข้างสำคัญด้วย
คือเรื่องอะไรครับ
เรื่องระเบียบวินัยค่ะ คือความฉลาดในการอ่านเกมของเขาเนี่ยมันสุดยอดมากนะ สถิติการตัดบอลนี่คือเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบห้า แต่ความมุ่งมั่นในการเข้าสกัดบอลนี่แหละค่ะที่บางครั้งมันก็กลายเป็นความทะลึ่ง
อืม
เขาเพิ่งพลาดการลงเล่น สอง จาก สาม นัดล่าสุด เพราะติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลือง
เรื่องวินัยนี่น่ากังวลนะครับ เพราะเชลซีก็มีปัญหานี้กับนักเตะหลายคนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
การเพิ่มผู้เล่นที่ได้ใบเหลืองบ่อยๆ เข้ามาอีกคนมันจะเสี่ยงไปไหม
เป็นความเสี่ยงที่ต้องจัดการค่ะ แต่สโมสรคงมองว่ามันเป็นปัญหาที่มากับช่วงวัย เป็นสิ่งที่โค้ชสามารถขัดเกลาได้ แลกกับศักยภาพที่หาได้ยาก ก็ถือว่าเป็นการเดิมพันที่เชลซียอมเสี่ยง
สรุปแล้วชูเกะก็คือการลงทุนสำหรับอนาคต ที่มีทั้งศักยภาพสูง แต่ก็มาพร้อมการบ้านที่ทีมโค้ชต้องช่วยกันแก้ การเข้ามาของเขาอาจจะหมายถึงการเปิดทางให้ผู้เล่นอย่างโทซิน อดาราบิโอโยต้องหาทีมใหม่
ใช่เลยค่ะ และมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดสำหรับฟุตบอลยุคใหม่นะ ว่าอะไรคือความสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างการให้โอกาสดาวรุ่งได้เติบโตจากความผิดพลาด กับความเสี่ยงจากความไร้ระเบียบวินัยที่อาจจะส่งผลเสียต่อทีมในระยะสั้น
น่าติดตามมากครับ
การเดิมพันครั้งนี้ของเชลซีจะเป็นตัวพิสูจน์ที่น่าติดตามมากๆค่ะ